يا الله، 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 يا رحمن، يا رحيم، يا ملك، يا قدوس، يا سلام، يا مؤمن، يا مهيمن، يا عزيز، يا جبار، يا متكبر، أنت الخالق، يا وهاب، يا رزاق، يا فتاح، يا عليم، أنت البارئ المصور، يا غفار، يا قهار، سبحانك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
พวกเขามิได้ท่องเที่ยวไปตามแผ่นดินดอกหรือ แล้วพิจารณาดูว่า วาระสุดท้ายของประชาชาติในยุคก่อนหน้าพวกเขานั้นเป็นเช่นใด ทั้งที่คนเหล่านั้นมีพลังเข้มแข็งกว่าพวกเขาเสียอีก และไม่มีสิ่งใดในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินจะทำให้อัลลอฮ์หมดความสามารถไปได้ แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ ผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งเสมอ และหากอัลลอฮ์จะทรงลงโทษมนุษย์ตามความผิดที่เขาได้ทำไว้ พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้สิ่งมีชีวิตใดๆหลงเหลือไว้บนหน้าแผ่นดิน แต่ว่าพระองค์ทรงประวิงเวลาให้พวกเขาจนถึงเวลาที่ถูกกำหนดไว้ ครั้นเมื่อเวลาที่ถูกกำหนดของพวกเขาได้มาถึง เมื่อนั้นแหละ อัลลอฮ์จะเป็นผู้ทรงเห็นปวงบ่าวของพระองค์เอง
Give thanks to Allah for the moon and the stars.
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมัน พืชมรกต
Praise Him all day for what is and what was.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
Take hold of your iman, don't give in to shaitan.
โรงแรมนูโวซิตี้
Oh, you who believe, please give thanks to Allah.
มูลนิธิ ดำรงผล
Allahu Ghafoor,
น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทรีเบลน
Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin.
น้ำพริกอาริยา
Huwa khaliq.
ช่วงอิสลามคือระบอบการดำเนินชีวิต สนับสนุนโดย โรงแรมนูโวซิตี้
พ่อแม่เป็นผู้เริ่มต้นสอนหลักศรัทธาที่ถูกต้องให้แก่ลูก เป็นผู้เริ่มต้นในการอบรมสั่งสอนให้ลูกๆได้เรียนรู้ ได้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา การส่งเสริมให้ลูกได้เรียนรู้ศาสนาจากโรงเรียนที่สอนหลักศรัทธาที่ถูกต้อง ส่งเสริมลูกให้ใช้ชีวิตอยู่ในบัญญัติศาสนาทุกๆย่างก้าวของชีวิต ลูกก็จะเติบโตเป็นมุสลิมที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมสืบต่อไป บันทึกของท่านอิหม่ามอิบนุญะรีรและอิหม่ามอิบนุมุนซิร รายงานว่าท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮ์กล่าวว่า พวกท่านจงปฏิบัติการงานด้วยการเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจงระวังการละเมิดการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจงใช้ให้ลูกๆของพวกท่านปฏิบัติตามคำสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่ถูกห้าม เพราะดังกล่าวนี้เป็นการป้องกันพวกเขาและพวกท่านจากไฟนรก
อาจารย์เนี่ยผมแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับอาจารย์ตัวจริงมนุษย์กับอาจารย์เหมือนจริงนะคือ YouTube บ้างอะไรบ้างเราสามารถทำได้นะครับ หลักการนี้เอามาใช้ได้ใช้แล้วจากการสอนเด็ก2ภาษานะครับเด็กที่เรียน2ภาษาตั้งแต่เกิดไม่ต้องเจอฝรั่งไม่ต้องเจอคนต่างชาติ หรือเจอคนจริงๆตลอดนะครับเราใช้สื่อบ้างใช้อะไรบ้างหลักการเดียวกันเลยครับถ้าเราอยากจะรู้ศาสนาคุณพ่อคุณแม่ต้องลงทุนหน่อยนะครับอย่ามองว่าโอ้ยทำไมภาระเยอะ ของลูกเป็นของขวัญที่เราให้แล้วนะครับเราต้องลงทุนกับเขานะครับ ลงทุนไม่ได้ใช้สตังค์อย่างเดียวนะครับใช้อย่างอื่นด้วยใช้ความคิดใช้เวลานะครับ บางทีถ้าเราใช้เวลากับความคิดเยอะๆอาจจะใช้สตังค์น้อยลงนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์มาแล้วนะครับ เราไม่ต้องจ้างใครแต่เราค้นจาก YouTube จากอินเทอร์เน็ต มีมากมายนะครับศาสนาอิสลามมีเยอะเลยเราสามารถเปิดให้เขาดูและคุยกันได้ ดีซะอีกครับมันกลายเป็นเวลาคุณภาพที่เราสร้างร่วมกันนะครับ เวลาคุณภาพหมายความว่าเราใช้ชีวิตร่วมกัน ในเรื่องเดียวกันที่มีประโยชน์ร่วมกันนะครับไม่ได้หมายความว่าอยู่ห้องเดียวกันแต่ทำคนละเรื่องมีโทรศัพท์คนละเครื่องกดต่างคนต่างกดอันนั้นไม่นับเป็นเวลาคุณภาพนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเราสามารถสร้างเรื่องเหล่านี้ได้ ลูกๆเราก็จะโตมาในสภาพที่เป็น สามัญก็ดีศาสนาก็โอเคนะครับ
การเรียนรู้ศาสนาและศึกษาอัลกุรอานถือเป็นอีกภารกิจที่พ่อแม่ควรตั้งเป้าหมาย ควรเริ่มสอนตั้งแต่ลูกยังเล็กๆ หากพ่อแม่คิดว่าเรื่องศาสนาเอาไว้เรียนตอนโต คงไม่ใช่เหตุผลที่ต้องทำอย่างแน่นอน
จะเริ่มเมื่อไหร่ครับเรื่องนี้ยิ่งเริ่มไวยิ่งดีครับถ้าเราปล่อยให้เขาโตขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีศาสนานะครับ เราจะยิ่งลำบากนะครับ มันจะเป็นการเหนื่อยอีกแบบหนึ่งคือเหนื่อยตามแก้ครับ การที่เราเหนื่อยแต่แรกเนี่ยเขาจะเรียกเหนื่อยแบบป้องกันนะไม่เป็นไรนะครับมันจะยิ่งค่อยๆมันจะเหนื่อยยากๆตอนแรกๆเพราะเราวางระบบไม่ได้นะครับแต่พอเวลาสักแป๊บหนึ่งสัก 3-4 เดือนเราจะเริ่มรู้สึกชินและรู้สึกประทับใจแล้วคราวนี้ทุกอย่างมันจะง่ายลงนะครับเราจะคุยกับลูกได้คลิกได้ตรงประเด็นมากขึ้นเวลาแต่ละครั้งจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ พอเราเริ่มชินเนี่ยแค่15นาทีก็เหลือเฟือแล้วนะ15นาทีนี่ถือว่าแป๊บเดียวเองนะครับในการที่อยู่กับเยาวชนนะครับแต่พอแรกๆอาจจะนานหน่อยอาจจะได้ไม่ต้องการไม่เป็นไรนะครับเราอย่าไปคิดว่าต้องได้อย่างที่เราต้องการไม่ใช่ แต่เราให้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะดูแลเขาด้วยอิสลามครับเป้าหมายเราจะเป็นอย่างนั้น แล้วพอเรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายนั้นแล้ว แม้จะยังไม่ถึงก็ไม่เป็นอะไรแต่มันก็ใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำเลยเนี่ย เราจะไม่ขยื่นสักทีเราจะอยู่ที่เดิมนะครับแล้วพอเวลาลูกเรายิ่งโตขึ้น มันจะยิ่งมีความยากมากขึ้น ด้วยกับอะไรครับด้วยกับสื่อด้วยกับสิ่งเร้าที่เข้ามาในวัยต่างๆกันนะครับ ยิ่งโตเขาจะยิ่งออกห่างจากเราไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่สามารถดึงเขามาอยู่กับอิสลามได้ เราก็เหมือนกับมองเขา ห่างเราออกไปห่างอิสลามออกไปโดยที่เราไม่ทำอะไรนะครับปล่อยเขาลอยไปในแม่น้ำ โดยที่เราจะไม่ได้สอนเขาให้ว่ายน้ำเลยไม่ต่างกันเลยแบบนั้นเลย แล้วพอเขาไปว่ายจมอยู่ในสังคมที่ไม่ดีเราก็มาตำหนิตัวเองว่าเราไม่ได้ดูแลเขาทั้งที่เรามีโอกาสแล้วนะครับคือตอนเกิดนี่แหละตอนที่เราแรกเกิดเลยนะครับเราจะทำกับเขาอย่างไรจนถึงตอนโตเลย พอยิ่งโตขึ้นนะครับวิธีการก็จะเปลี่ยนไปนะครับเราคงไม่สามารถที่จะดุอะไรเขาได้มาก นะครับ ท่านนบีจึงได้บอกว่า ให้เราสอนละหมาดลูกของเราตั้งแต่7 ขวบนะครับ สอนเขาจริงๆจังๆนะครับอบรมเลยนะครับดัดให้เขาละหมาดนะฮะพยายามเลยแต่อย่าตีนะครับดังนั้นอิสลามเราเนี่ยไม่มีการตีนะครับจนกระทั่งอายุ นี่เรื่องละหมาดครับเรื่องละหมาดคือเรื่องหนึ่งในอันดับแรกของการอิบาดะห์นะครับ เราจะไม่เน้นการตีเลยนะครับ ขนาดเรื่องละหมาดนะครับสอนเขา จนกระทั่งตั้งแต่7 ขวบสอนเรื่องละหมาดนะครับแล้วถ้าเขาไม่ทำจน10 ขวบให้ตีนะครับอันนี้ก็คือว่า10 ขวบนี่คือป.4 นะครับก็โตแล้วนะครับดังนั้นอิสลามสอนให้เราค่อยใช้วิธีการอย่างค่อยเป็นค่อยไปในทุกๆเรื่องนะครับ อันนี้ท่านนบีพูดถึงเรื่องละหมาดนะครับแต่ที่เรากำลังทำเรื่องที่รองลงมาคือเรื่องการศึกษา เราก็อย่าไปเร่งมากนะครับ
ท่านผู้ชมที่ต้องการแผ่นดีวีดีสารคดีรวมชุด ความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง กรุณาส่งไปรษณียบัตรหรืออีเมล โดยให้เหตุผลว่าทำไมจึงต้องการดีวีดีชุดนี้ มาที่รายการโลกมุสลิม ตามชื่อที่อยู่และอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับ ทางรายการยินดีจัดส่งให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความเมตตา ความปราณีและความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้า จงประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยค่ะ หากเราไม่ได้ทำอาหารทานเอง หรือซื้อวัตถุดิบมาทำก็ตาม ควรที่จะสังเกตลักษณะของอาหารหรือวัตถุดิบนะคะว่า มีลักษณะผิดจากธรรมชาติ อย่างเช่นพวกสีกลิ่นนะคะ หรือว่าความกรอบที่ผิดปกติ ควรที่จะหลีกเลี่ยง หรือว่าไม่ควรที่จะซื้อมารับประทาน สารคดีวันนี้เป็นเรื่องของอันตรายจากสารฟอกขาว ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด
بدأنا باسم الله
สารฟอกขาวในเห็ดหูหนูขาว
وبالصلاة الله على رسول الله.
สารฟอกขาวเป็นสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารหลายประเภท มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการเปลี่ยนสีของอาหารไม่ให้เป็นสีน้ำตาล ทำให้อาหารแห้งมีสีน่ารับประทานมากขึ้น ปัจจุบันมีการนำสารดังกล่าวมาใช้ในอาหารหลายชนิดในปริมาณที่สูง ทำให้เกิดการตกค้างและเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ร่างกายของเราสามารถขับสารพิษผ่านทางปัสสาวะได้ เห็ดหูหนูขาวเป็นส่วนประกอบหนึ่งในเมนูอาหาร ไม่ว่าจะเป็นแกงจืด ยำแซ่บ หรือเย็นตาโฟ ชาวจีนยกย่องให้เห็ดหูหนูขาวเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยบำรุงร่างกาย รวมไปถึงป้องกันมะเร็งลำไส้ เพราะมีส่วนช่วยในการระบาย มีธาตุซิลิเนียม ช่วยต้านอนุมูลอิสระ หากแต่คุณประโยชน์ที่มากมายของเห็ดหูหนูขาว อาจต้องเจอกับสารฟอกขาวที่ปนเปื้อนอยู่ด้วย จากการสุ่มตรวจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ผ่านมา จะพบปริมาณสารฟอกขาวในอาหารแห้งที่นำมาสุ่มตรวจทุกครั้ง และแน่นอนว่ามีอยู่ในปริมาณที่สูง ร่างกายของเราสามารถขับสารพิษผ่านทางปัสสาวะได้ แต่ถ้าหากอาหารแห้ง เช่น เห็ดหูหนูขาว ขนมจีน เยื่อไผ่ หรือผลไม้อบแห้งต่างๆ มีการปนเปื้อนสารฟอกขาว เกินค่าที่องค์การอาหารและการแพทย์แห่งสหประชาชาติกำหนดไว้คือ 0.7 มิลลิกรัมต่อวัน ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ตัวอย่างเช่น คนที่น้ำหนักตัว 60 กิโลกรัม ไม่ควรได้รับสารฟอกขาวเกิน 42 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะอาจจะเกิดความผิดปกติกับร่างกาย ผู้บริโภคที่มีความไวต่อสารตัวนี้ หรือบริโภคเกิน 30 มิลลิกรัมต่อวัน อาจทำให้ไตวาย หรือเสียชีวิตกระทันหันได้ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ศึกษาวิธีการลดปริมาณสารฟอกขาวในเห็ดหูหนูขาว ก่อนนำไปปรุงอาหารว่า ควรนำมาล้างน้ำแล้วลวกในน้ำเดือด 2 นาที พบว่าสามารถลดปริมาณสารดังกล่าวได้ถึง90%กรณีของอาหารแห้งชนิดอื่นๆ เช่น ดอกไม้จีน ควรนำมาล้างน้ำ 5 นาที ก่อนนำไปปรุง ก็จะช่วยลดการปนเปื้อนได้ หรืออาจใช้วิธีการเลือกซื้ออาหารแห้งที่มีสีใกล้เคียงธรรมชาติ ไม่ขาวจนผิดปกติ หรือหลีกเลี่ยงการซื้อถั่วงอกหรือขิงซอย ที่ไม่ดำคล้ำ แม้จะสัมผัสอากาศมานานแล้ว การผลิตอาหารในปัจจุบัน จะมีการเติมสารปรุงแต่งอาหาร มีอาหารหลายชนิดผลิตจากสิ่งที่ฮารอม หมายถึงสิ่งที่ไม่อนุมัติ สารปรุงแต่งเหล่านี้ทำให้อาหารที่น่าจะฮาลาลกลายเป็นอาหารที่น่าสงสัย เช่น เจลาติน อิมัลซิไฟเออร์ เอนไซม์ กลีเซอรอล จึงต้องมีการตรวจสอบเพื่อดูตราฮาลาล เพราะกฎหมายไม่ได้บังคับให้เขียนส่วนประกอบทั้งหมดของอาหารลงไป อะไรที่ใส่น้อยๆ ก็ไม่ต้องเขียน หากสังเกตให้ดี ฉลากจะเขียนว่าส่วนประกอบโดยประมาณ บวกรวมกันแล้วไม่ครบ 100% ส่วนที่เหลือคืออะไร ผู้บริโภคทั่วไปก็ไม่ทราบ เหล่านี้คือความจำเป็นที่จะต้องเลือกสินค้าที่มีตราฮาลาล ถึงแม้จะเป็นอาหารที่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อสัตว์
ท่านผู้ชมคะการป้องกันตัวเองจากสารดังกล่าวก็ด้วยวิธีการอ่านฉลากกำกับในผลิตภัณฑ์หรืออาหารสำเร็จรูปเสมอเลยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการรับประทานสารฟอกขาวเกินค่า ADI เวลาในช่วงกินดีมีคุณค่าวันนี้หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วไปพบกับคุณซาบิกมินยีในช่วงของครัวฮาลาลค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
حسبي
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทรีเบลน ผลิตภัณฑ์ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซอสปรุงรสตราฉลากทอง น้ำพริกอาริยา
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงครัวฮาลาลวันนี้ซาบิกจะนำมันฝรั่งมาปรุงเป็นอาหารให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่จะทำเป็นอาหารอะไรนั้นซาบิกอยากพูดถึงคุณประโยชน์ของมันฝรั่ง ว่าอุดมด้วยเส้นใยอาหาร ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยเรื่องการขับพิษออกจากร่างกายนะครับ ป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวให้โปรตีนสูงด้วยนะครับ ส่วนผสมนะครับ มันฝรั่งสด 5-6 หัว ไก่สับ 250 กรัม แป้งชุบทอด 500 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง ต้นหอม 1 ต้น เกลือ วิธีทำนะครับ หั่นมันฝรั่งให้เป็นลูกเต๋าแล้วสับเกือบละเอียดนะครับ โรยเกลือเล็กน้อยพักไว้ มีข้อแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญว่าเมื่อปอกและหั่นมันฝรั่งแล้วให้นำไปแช่น้ำ แต่ไม่ควรแช่นานนะครับ ควรรีบนำขึ้นเพราะสารอาหารจากหลายชนิดในมันฝรั่งนั้นจะสูญเสียไปนะครับ อันนี้เป็นไข่ที่ตีไว้แล้วนะครับ นำไก่สับใส่ลงไปนะครับ
Has dawned upon us. Thank you, Allah, for this blessed day.
ตามด้วยต้นหอมนะครับ
It's a time of happiness, a time of joy. Thank you, Allah, for this
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
عيد سعيد يوم فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل
นำมันที่เราพักไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ
All over the world, under the big blue sky, Muslims unite to worship Allah.
โอเคครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ
Peace, Muslims are singing praises to Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
พอเราตีไก่แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็ต้นหอมให้เข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการปั้นแล้วก็ชุบแป้งทอดแล้วนะครับ
Families are gathering, remembering Allah, and that His love is the greatest by far. All praise for you, Allah, all thanks to you.
ชุบแป้งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เปิดเตานะครับ แล้วก็เทน้ำมัน ใช้ไฟปานกลางนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ ไฟเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็นำไก่ที่เราชุบไว้ลงได้เลยนะครับ
This day of rejoicing, this day of peace, did only You make for those who believe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มันบดทอดนะครับ ท่านผู้ชมจะรับประทานกับเป็นน้ำจิ้มที่ท่านผู้ชมชอบหรือว่าเช่นว่าบ๊วยเจี่ยก็ได้นะครับ
فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد.
ท่านผู้ชมครับซาบิขอเสริมเรื่องการเลือกว่ามันฝรั่งที่ดีนั้นจะต้องมีหัวขนาดปานกลางค่อนข้างไปทางใหญ่นะครับผลสม่ำเสมอเนื้อแข็งไม่เละนะครับผิวเป็นเงาไม่มีรอยช้ำแล้วก็ไม่มีรากงอกนะครับ ท่านผู้ชมครับการรับประทานมันฝรั่งกับเนื้อวัวจะช่วยปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหารนะครับ การรับประทานมันฝรั่งกับแตงกวาให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังช่วยให้รูปร่างดี การรับประทานมันฝรั่งกับพลัมทำให้อาหารไม่ย่อยนะครับ การรับประทานมันฝรั่งกับถั่วฝักยาวนั้นป้องกันและรักษาโรคกระเพาะและลำไส้อักเสบเฉียบพลันนะครับ ท่านผู้ชมครับความเข้าใจเรื่องวัตถุดิบเรื่องอาหารอย่างถ่องแท้ไม่เพียงแต่จะทำให้ได้อาหารรสเยี่ยมอย่างเดียวนะครับแต่จะยังช่วยให้ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่อีกด้วยนะครับเวลาช่วงครัวฮาลาลหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้า 4:30 ถึง 5:00 ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV แห่งนี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การจัดบรรยากาศบ้านที่เอื้อต่อการเรียนรู้หากพ่อแม่ต้องการให้ลูกน้อยมีความเข้าใจความรักในอัลกุรอานพ่อแม่ควรสร้างสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน รวมถึงสมาชิกที่อยู่ภายในบ้านควรที่จะจัดให้อยู่ในบรรยากาศของการปฏิบัติตามอัลกุรอานอย่างจริงจัง
ทางออกเบื้องต้นในการที่รับประทานผักง่ายๆก็คือให้เรารับประทานผักและผลไม้หลากหลายชนิดสลับกันไปนะคะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายแล้วก็ยังช่วยให้เราไม่ต้องเสี่ยงกับสารพิษที่มากจนเกินไปด้วยค่ะ